ผมว่ามันแปลกๆนะ What
Studios.
อ้าว มันกลับมาอีกแล้วครับผมสำหรับ Minecraft Update April Fool Day นะครับผมซึ่งจะมาในทุกๆวันที่ 1 เมษาเวลาฝรั่งเนาะ ของทุกปีนะครับผมก็จะมีเวอร์ชั่นตลกอย่างนี้ออกมานะครับผม April Fool Day ในปีนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ โดยปีนี้ได้ชื่ออัปเดตว่าตัว Snapshot 22W13 นะครับ one block at a time แปลว่าทีละบล็อกทีละบล็อกอะไรประมาณนั้นเป็นการอัปเดตที่ตลกมากนะฮะหลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการเอา Inventory ออกจากตัว ไม่สามารถ craft ของได้ต้องวางของ craft บนพื้นนะฮะ เราสามารถ ขี่มังกรได้นะครับ ในตัว NPC นี่ก็มีของ trade แบบสุ่มมากๆเลยนะครับ อาระก็ขอบอกไว้เลยว่าคือมันมีการอัปเดตที่เยอะรายละเอียดเยอะมาก จนผมรู้สึกว่าทาง Mojang เนี่ย <laughs> จะเอาใจใส่ตัว April Fool Day อัปเดตมากกว่าตัว 1.19 แล้วมั้งอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันดีกว่าที่ผมไปเล่นกับเพื่อนๆว่ามันมีความสนุกอะไรตรงไหนกันบ้างนะครับผม โอเค
เออ
แม็ก เองเห็นอย่างที่พี่เห็นใช่ไหม
เออเจะ อ่าอ่าฮะ อ่า ไม่ไม่มี slot bar ข้างล่างซะด้วย
โอ้ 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 กูได้หมูแล้ว แต่กูเก็บไม่ได้ ไม่มี
เก็บไม่ได้ด้วย
inventory ไม่มี hunger bar มือ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
มันเกิดอะไรขึ้นบนโลกนี้
ใช่ นี่คือไก่
เออเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเท่เท่เท่
เท่ปะล่ะ
เฮ้ย
ขอให้ฟีเจอร์ที่มันมีอยู่ในจริง มีอยู่จริงในเกม Minecraft ปัญหาคือกูจะกินเนื้อไก่ไหม
เนี่ยพี่ พี่สามารถตกชาลงได้ด้วยนะ
ฮะ
เฮ้ยบินได้
เฮ้ย จริงป่ะ จริงป่ะเฮ้ย มัน โอ้ มันตกช้าจริงด้วยอ่ะ
พี่กด spacebar รัวๆ
โอเค Creative Mode แล้วก็ Survival อ๋อก็ล่วง
ไม่
อ๋อ มันกด Space Bar
ไม่พี่กด spacebar พี่กด spacebar ใช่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 
โอ้ my god โอ้ บินสูงมาก โอ้ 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 แต่ถ้ากดชิปก็ไม่อะไรนะ เอ้ย เอ้ย สนุกจังเลย
โอ้หันหน้าช้าหันหน้าช้าหันหน้าช้า
โอ้พระเจ้าเหมือนกูเป็นเด็กปัญญาอ่อนอะตอนนี้สนุกจังเลย นี่แล้วฉันจะลงน้ำดูสิสงสัยว่าจะลงน้ำจะเกิดอะไรขึ้น
โอเคพี่ผมว่าจากทรงแล้ว ผมว่าไม่ได้มีแค่นี้
กูจะคว้าปลา คว้าปลาได้ คว้าปลาได้ทุกคน
ทำอะไรได้พี่ ว่ายน้ำเร็วขึ้นเหรอ
ไม่รู้ แต่ก็ยังหลอดอากาศมันอยู่ทางขวาสุดเลย ก็ยังไม่ได้ว่ายน้ำเร็วขึ้นนะ แต่จับปลาโยนขึ้นบกได้
จริงเหรอ ผมว่าเร็วว่ายเร็วขึ้นนะ
พี่ไม่รู้สึกว่าว่ายเร็วขึ้นนะ ก็รู้สึกว่าความเร็วปกติ
เออว่ะ
อุ้ยโดนไอ้เชี่ยปลาตอด
เอ้ย พี่ผมปลาใส่พี่ได้
ฮะ
อ๋อปลาใส่กู <laughs> นึกว่าตกใจอยู่ดีปลาตอดปลาหมึกโยนใส่พี่ดิโยนใส่พี่โยนใส่พี่
ใช่นี่ไง โอ้บังบังบังหน้าบังหน้าบังหน้าโอ้โอ้ มันไม่ถึงอ่ะ
คิดบล็อกมันอยู่ตรงไหนวะ เออบังจริง
ไหนไหนไหน
บังจริง
เอ้ย ไอเนี่ยมันปลาไม่ได้หรือเปล่าแต่ปลาเนี่ยได้
โยนปลาหมึกขึ้นบกดิ
จิบ จับปลา
กดคลิกขวาเพื่อโยน กดคลิกซ้ายเพื่อโยนอุ้ยโดนเอ้ยโดนกูเจ็บ
เนี่ยพี่
เอาแกะมาโยนมั่งดิ
โอเค
พา โอ้ย ขนแกะกระจาย
ออกมาเป็นบล็อกเลยอะ
กู
โอ้ตายตายตาย
ขอทำ set night ได้ไหมขอหนึ่งอันขอหนึ่งอันขอ
ลองเลยพี่
กูอยากจะเห็น creeper อะไรพวกเนี้ยไหน
อ่ะผมใช้แล้วผมใช้แล้ว
โอเคพี่แม่งกด caps lock อยู่ มันยังไม่ชอบ ชอบแล้วแต่ปัญหาคือไม่มีอันม้าอยู่ดี
มันคือ 22w13a ป่ะพี่
ใช่มันคือ
ใช่
อ๋อโอเค
13A แต่เป็น 13A ที่แบบ 13A one block at a time ไม่สามารถยกมาได้ครับโอเคกูเจอซอมบี้แล้วกูไม่เคยตื่นเต้นเวลาเจอซอมบี้ขนาดนี้มาก่อนเลยเว้ย <laughs> ไม่เคยตื่นเต้นเวลาเจอ creeper ซอมบี้ขนาดนี้มาก่อนเลยเว้ย
เออ มาแล้ว
โอ้มันสร้าง
monster ที่ฉันรัก
แม่จ๋าชุดครัวที่หนูอยากได้ ไอ้เหี้ยน่ารักต้องปลาใส่เลยไหม โอ้ปลาซอมบี้ใส่ขอ
อุ้ย
creeper ตัวหนึ่งขอ creeper ตัวหนึ่งสงสัยว่าถ้าเกิดจับมาแล้วโยนมันจะกลายเป็นนี่เปล่า
ยังไงยังไงพี่ข้างหน้าข้างหน้า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหแม่งเนียนกับ เฮ้ย อุ้ยมันระเบิดใส่หัว
อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
ไอ้นี่ด้วยเอฟเฟกต์แบบไอ้เนี่ยเอฟเฟกต์แบบใน mod เลย
เอฟเฟกต์กระจายบล็อกด้วยเอาเรื่อง
เออเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยว อุ้ย ไป หัวเละ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มีบล็อกซ้อนแต่ไม่ใช่ปัญหา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นหัวกูไหมเห็นหัวกูไหม เห็นหัวกูไหม
ฮะ
เห็นหัวกูไหม
ฮะทำไมอ่ะ
เห็นหัวกูไหมกู
ทำไมเกิดขึ้น
เหมือนโดน creeper ระเบิดใส่หัวแล้วหัวกูกลายเป็นหัวนี้ โอ้ยแล้วกูจะเอาออกยังไงวะเนี่ย
อ๋อ
skeleton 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 อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมัน หูหู มันยิงไปในทิศทางเดียวที่เราเดิน
เฮ้ยไม่ใช่ใช่เหรอมันยิงใส่มอนไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ ใช่ มันยิงทิศทางเดียวกับที่พี่เดินเชี่ยไอ้เจ้า skeleton โคตรโหด Skeleton is OP nerf please เอา skeleton มายิง creeper อ่ะเดี๋ยว สนุกมากตอนนี้คือแบบ ก
ป้อมูปืน
ไม่เคยเล่น Minecraft
บอกอันนี้ออกให้อันนี้ออกให้
เออดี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 
โอ้
โอ้นี่ไง
พี่ ผมรู้ความสามารถ spider แล้ว
นี่ไง spider ทำอะไรปีนบล็อกเหรอใช่ไหม
แต่กำแพงได้
นั่นแหละเพราะว่าอยู่ ไอ้แผ่นซีดีแผ่นซีดีแผ่นซีดีด้านมาที่กูไม่ได้แผ่นซีดี
เฮ้ย
มึงลงไป ฮึบฮึบ ตูมโหมันโยนเหมือนระเบิดเลย creeper อะ
เออ
โคตรเท่ แข่งกันขึ้นเขาลูกนู้นดีกว่ามามันไม่มี stamina เราวิ่งเรื่อยๆเว้ยแม็กไปแข่งกับกูถือ spider หนึ่งอันใครขึ้นเขาได้เสร็จก่อน
ผมว่าถ้าเกิดเราคิดอะไรไม่ออกอ่ะเอาแผ่น April Fool มาเล่นกันนะผมก็ได้อยู่นะ
ไอ้เหี้ยสนุกเฉย บ้าบอคอแตก โอ้โหปีนอย่างเร็ว โอ้โห สบายใจถึงก่อน
เฮ้ยโคตรเท่
ปึ๊บแล้วก็โยนทิ้ง แหม <laughs> ตาย
ไปเลย
มันทับกีบได้ปะวะได้อยู่
ทำคลิปได้
ทับกีบได้เอา bucket มาเผื่อรีดนมวัว มี bucket แต่พอกู bucket ที่ขวาปุ๊บแม่งโยน bucket อะไรครับเนี่ยแล้วบังหน้าจอแบบมิดเลยเว้ย
จริงเหรอ
เฮ้ย ถือของมือซ้ายได้นะถือของมือซ้ายได้ กด F ถือของมือซ้ายได้แต่แบบ <laughs> มันก็บังอยู่ดิ เก้ก้าที่เป่งเลยนี่รีดนมรีดนม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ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 เหมือนผมเจออะไรบางอย่างเดี๋ยวนะ
รีดนมไม่ได้ Enderman Enderman ถืออะไรวะเนี่ยถือพรมสีชมพูทำไม
พี่ พี่
เฮ้ยทำไม เฮ้ยกูถือพรมสีชมพูเฮ้ย
มันสแต็กได้พี่
มึงเก็บกูดิมึงมายกกูขึ้นดิ
โอ้
กูจับ Enderman มาด้วยอีกตัวนึงจับ
เฮ้ย
Enderman มาด้วยอีกตัวนึง Enderman Enderman Enderman
อ่าได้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 
Enderman Enderman อุ้ยอย่างงี้ stack
ไปด้วย
มัน stack power กันเปล่าวะ มัน stack power กันนะสมมติ
ใช่ใช่มันตัวไหนโอ้โห
ปี มึงไปเอาไก่มามึงไปเอาไก่มาอีกตัวนึงดิแล้วมึงเอา skeleton มาด้วยทีนี้มึงก็ยิงโหดเลยยิงโหดเลย
โอเคได้ได้
หยิบ skeleton ทุกตัวที่
โอ้
มึงวิ่งผ่านอ่ะ ยิงแม่งให้หมด
ไม่ผมจะเอาไปเป็นป้อมปราการเอาไปอีก
ผมประกัน
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ป้อมปราการ
skeleton 3 ตัว มันยิงอะไรวะ
ไก่ไก่ผมเจอไก่แล้วผมเจอไก่แล้วผมเจอไก่แล้ว
หยิบไก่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  หยิบไก่บิน ไอ้เหี้ย
มันอะไรกันเนี่ย
โอ้พระเจ้าช่วยมี Enderman ตรงนี้อยู่ตัวหนึ่ง Enderman แบบ
เก็บสิครับ
เก็บ
เราไปต่อ
Enderman เฮ้ยมึงอย่าเก็บ creeper ขึ้นมาแล้วหัวแตกนะ
อ๋อโอเคพี่
หนักเหรอ
ตัวที่อยู่ล่างสุดจะเป็นตัวความสามารถของเราถ้าผมเข้าใจไม่ผิด
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่
อุ้ย
อุ้ย
อันนี้คือมัน
เฮ้ย Enderman warp
warp
Enderman warp
เองสั่งมาหรือว่ามัน warp เอง
ผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
อ๋อโอเคแสดงว่ามัน warp เองมาโอ้โหเต่าเต่าทำอะไรได้ทำอะไรได้
เฮ้ยเต่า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  <laughs>
พี่
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้าเดี๋ยว
ผมเข้าไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวนะ
เอ้ามึงปล่อยกูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ผมไม่ได้ปล่อยผมเอาเต่ามาอย่างเดียว
อ๋อคือมึงอ๋อรู้แล้วมัน mechanic เดียวกับเวลาขี่ม้าพอจมน้ำแล้วตัวจะหลุดออกมานึกออกปะทีเนี้ยมึงกูก็ลอยเท้งเต้งเลย <laughs> เนี่ยเหลือ skeleton อยู่ตัวท้าย เข้าใจแล้วกูหนีก่อนกูเจอ stack of skeleton โดนน้ำเฉยมานี่เอ้ยนี่ Enderman warp Enderman warp
มัน โหลดไงอะพี่ไอ้ Block at a Time อะหาไม่เจอ
เหมือนไอเนี่ยเหมือนพวก snapshot เลยก็คือเข้าไปแล้วก็กด
ใช่
new อ่ะใน launcher กด new แล้วก็เปิดเวอร์ชันในตัว
โอ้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 วับวับ
22W13 โอ้ โหหนักมาก หนัก Enderman ตอนนี้ warp หนักเลยเข้าใจไม่ผิดคือกลางวันน่ะ Enderman มันจะ warp เยอะเพื่อ despawn เพื่อไปให้ห่างจากเราแล้ว despawn ด้วย
โอ้โห
mechanic อันนั้นน่ะ
โหลดผิดอัน
แล้วเออไอ้นี่กูแม่งจับ Enderman อยู่บนหัวมันก็เล่นกูใหญ่เลย
ที่พวกเราจะได้ Minecraft จบโดยเวอร์ชันเนี้ย พี่ว่ามันสามารถไหม
speed <laughs> กูนึกไม่ออกจริงๆ กูนึกไม่ออกจริงๆแค่จะทำ damage Ender Dragon นี่กูยังนึกไม่ออกเลย
ไม่ ผมแค่อยากรู้มันสามารถไหม
อ่ะโอเคโอเค Enderman มึงลงไปแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปไอ้นี่กันปะเราไป stronghold กัน
เอาไม่เฮ้ย
เดี๋ยวทุกคน TP ไปหาไอ้โทสก่อนดีกว่า
อะไรวะเนี่ย ได้ไงอ่ะ
TP ไปหาไอ้โทสก่อนดีกว่า
เฮ้ย
ไปดูความรู้สึกของน้องโทสน้องโทสสวัสดีครับทำไมพี่ล่องหนวะ
อะไรวะเนี่ย ทำไมผมรู้สึกว่ามือผมมันหน้าตาน่าเกลียดขึ้นเหรอพี่ผมเห็นพี่นะเฮ้ยเฮ้ยโทษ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 อะไรวะเมื่อกี้
ไม่
เฮ้ยมันถือกันได้ใช่ไหม
เฮ้ย
มันถือกันได้
ใช่ใช่
มันถือกันได้
เฮ้ย เฮ้ยสามต่อสามต่อ
มันถือกันได้เหมือนในไอ้ bucket อะไรสักอย่างนึงอ่ะจำไม่ได้ละ
เหมือนไฮพิกเซลอะ
เออ โคตรเท่
แล้วมันมีแบบมี
ปลากอ
เอฟเฟกต์ลูกว้ายอาหารเอา
เฮ้ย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 
ปุ๊บแน่นอนอุ้ยเฮ้ย
อุ้ย ไหนจะโดน <laughs> ได้เดี๋ยวจัดให้ถ้าอยากอุ้มมันนะ
อุ้ยเฮ้ยผมโดนอุ้มอุ้ย
จิ้ว อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยบล็อกยาอยู่บนหัวพี่ดู
จริงไหม โอ้ นี่ไง ฟุบนี่ไง
พี่กดไงอ่ะ
<laughs>
เอ้ย
เอา
แกงบอกย่า
<laughs> เอาตายแล้วด้วยขอโทษ ไม่นะบอสเรียนบายบล็อกทาน เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
บ โอ้
อุ้ยกดผิดกดผิดกดผิดเอาลอยได้แล้ว
โอ้โยนฉันเหรอ
เอาลอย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 
ฮึบเป็นหัวบล็อกฐานไหมไม่เป็นนี่
ผมกลายเป็นหัวนี่ไปแล้วอ่ะ
อ๋อ เอาบล็อกใส่บน
มัน
หัวบล็อกหญ้า
หัวนะ
ทับเกียร์ได้ปะเฮ้ยทับเกียร์ก็หายอ๋อเฮ้ยมัน
โอ้ยนี่ไง นี่ไงปลาหญ้าใส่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 หัวกูปลาดอกไม้ใส่หัวกูปลาดอกไม้ใส่หัวกูปลาดอกไม้ใส่หัวกู
เฮ้ยโคตร โคตรเท่ ไปอ่ะ
ปลาดอกไม้ใส่หัวกูคลิกขวาเอ๊ะเหี้ย
แดนดีไลออน เอ้
อ้าว
ไม่ได้
ยตกมาแล้ว
มันหลุดไปแล้วอ่ะ
ไม่แม่นเลย
ไม่ได้เลยผมว่าผมปาโดนนะ
อุ้ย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 
นี่ไงพี่ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
เฮ้ยได้ดอกไม้เอาหลุดละ
เอ้ยแดนไลออนผมก็จะเคลียร์อีกรอบหนึ่ง
หลุดละ
เอ้ยหัวมีปุ๊บอยู่ <laughs> ผมขอโทษ
มันลอยอยู่กลางอากาศ
เฮ้ยแป๊บนึงนะได้ปะ
เอ้ย โกโก้บี
อ้าว เฮ้ยอ้าว
อะไรวะเมื่อกี้
เฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอพี่ลองเฮ้ยลองใหม่ดิลองใหม่ดิมันมีเอฟเฟกต์ด้วย
ใช่แล้ว
เฮ้ยน่าเล่นเป็นเกมอ่ะดึงชิงบอล
เป็น TNT
คือชีวิตดูลำบากขึ้นนะพี่จริงๆนะ อ่ะด้วย
โยนนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะมันไม่มี redstone
ผมมีอะไรผมมีมายากลพี่
เอื้อ อือหือ
<laughs> อันนี้พันบล็อกพันบล็อก เฮ้ยบุ้มหมาบึ้มบัมบึ้มบัม
โอ้พระเจ้า
โอ้บึ้มบัม บึ้มบัมซัมเบ้เฮ้ย
โอ้ย
มันสวยมากอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมมันเป็นนี่ด้วยวะมันเป็น half slab
เออใช่ใช่ อยากรู้กันเฮ้ยคือหัวพี่กลายเป็นหัวดินไปแล้ว
ก็โดนดินมันกระเด็นใส่หัวไงมันก็เลยกลายเป็นหัวดิน
เฮ้ยเจ๋ง
กำลังนึกถึงไอ้เนี่ยไอ้พวกมอดระเบิด TNT นิวเคลียร์ทั้งหลาย อือหือแล้วดูดิมันมีเป็นนี่ด้วยเว้ยมีเป็น
อุ้ย
เฟนเป็นอะไรด้วย คำถามเราต่อไปเว้ยคือเราจะไปฆ่า Ender Dragon ยังไง
อันดับแรกสุดโต๊ะคราฟเอายังไง Inventory ก็กดไม่ได้
คือกด E ไม่ได้โคตรเคืองเอาไปแกล้งเด็กเดี๋ยวอันนี้คือ Minecraft 2 นะครับเกม Minecraft 2 ไม่ใช่ เฮ้ยมันสามารถปาไม่สามารถมันสามารถปรับบล็อกได้การใช้บล็อกแค่2บล็อกได้ตอนนี้ เฮ้ยอย่างเจ๋งเลย
เปิดกล้องไม่ได้
จริงเหรอ
เปิดกล้องไอ้เหี้ยกล้องระเบิด
ฮะ
อ๋อ
เปิดกล้องแล้วกล้องระเบิด
จริงปะ
จริง
จริงปะ
อันนี้อะไร
กล่องยังเปิดไม่ได้เลยพี่ตอนนี้
ชุดเกราะชุดเกราะกูใส่ชุดเกราะไม่ได้
อ้าว
เพชรเปิดกล่องแล้วระเบิดวะเปิดกล่องระเบิดวะ
อ้าว บึมบัม
ใช่
ต่อหน้าเลยพี่
พี่ทีพีมาหาผมหน่อย
เดี๋ยวฮัลโหล ไอ้เหี้ย portal เดียว
ความหลักพวกเราหมดแล้ว
เขาคิดเอาไว้แล้ว
แต่ไม่เป็นไรเรามีครีเอทีฟ
ถีบใช่ไหม โหดจังวะ
วางได้ทีละบล็อกด้วยโอ
โอ้โหแล้วแบบไม่สามารถที่จะคลิกเมาส์กลาง
้
Copy Block ออกมาได้ด้วยจากใน Creative Mode มันจะใจร้ายไปไหนครับ
นี่พี่ยังอยู่ใน Stronghold เนี่ยอุ้ยไม่ใช่
อยู่ใน Stronghold นี่แหละ
ใช่
อ้าวทำไม
ไม่รู้นะ
เฮ้ย
มันมีอันเดียวคือโทษตอนกูเข้ามา
ตอนแรกมีอันเดียวด้วย
ตอนที่กูเข้ามาตอนแรกแล้วเจอไอ้แม็กก็คือ
อ่ะฮะ
มีอันเดียว
เฮ้ย
แล้วทำไมมันตะแคงได้ทำไมมันตะแคง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิด
ทำไมมันตะแคง
อู้
นี่คือวิธีการสร้าง
เฮ้ยแล้วปรากฏ
portal ใหม่อย่างนั้นเหรอ Execute เนี่ย
<laughs>
เข้าหัวกูปะใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอ๊ะมันผมคิดอะไรดีๆออกแล้วหนึ่งนะ เฮ้ยอันนี้สวย
เฮ้ยบ้านะ
อุ้ย
ว้าว
เอามันโยนทิ้งไปได้
หมวกกระจกโอ้ยเหมือนนี่เลยเหมือน
เหมือนนักสู้ยุคกลางอ่ะ
โอ้โหรู้สึกตอบคุณหน่อยครับก็
Gladiator นะ execute in the end in the end แล้วก็ run
รัน
tp at a แม่งเลยทุกคนขอให้โชคดี
มีแอดเอ
ไปไหน
ไปที่ตำแหน่ง
แล้วเจอกัน
ก็ได้โตแล้ว โอ้โอเคมีคน
ปึ๊บ
สั้นนี้
พิมพ์เร็วกว่ากู โอ้ล่วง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 
เอาทำไมมัน
บินบินบินขึ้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 น
อ้าว
อ๋อ
บินขึ้นบิน
เราให้ตามไป
ผมว่าแป๊บนึงนะเราว่าเรามาพร้อมกันนะ
พี่อยู่แต่ว่าพี่อยู่อีกที่หนึ่งบน อ๋อโอเคได้
จริงด้วย จริงด้วยไอ้
ไอ้เหี้ยโยนได้เหรอ
เอ้ย
โยนได้ไหม
ทำลายมันทำลายไม่ได้เอ้าอ๋อมันติดอยู่อันนึง
มันติดอ่ะมันเหมือนมันค้าง
มัน เอ้าไม่น่าไปแก้มันเลยเอ้า แป๊บนึงเราทิ้งบล็อกก่อน
ผมกำลังจะลองอะไรบางอย่างที่ผมสงสัย
Ender Dragon โดน Ender ไอโดน obsidian โยนใส่หัวซะ
เออโดน damage หรือเปล่า
ไอ้ bucket challenge
ตีไม่ได้อ่ะ
F3B มันมี hitbox นะ
เอ้าไปกด hitbox F เออนั่นแหละ
ฆ่าไม่ได้จริง
เอ้าใครทำอะไรมันหายไปแล้ว
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
นะ มีใครขี่มังกรอะไรมังกรอยู่ปะเนี่ย
คือพี่กดคลิกซ้ายคลิกขวาอยู่กับมังกรด้วยแต่ว่า
นั่นไงเรียบร้อย
Enderman ถือบล็อกแบบ
เออ
randomly
แรนดอม
ไม่แล้วคือมันเริ่มวางแล้วด้วยนะประเด็น
มากๆ แต่พี่ยังได้ยินเสียงมังกรอยู่นะมันอยู่ไหนวะ โอ้ย
เฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
พี่ได้ยินเสียงมังกรนะ
เฮ้ย นี่ไงเฮ้ยมันเฮ้ยเราก็จบเกมได้อยู่นะพี่
เอานี่ไงมังกรมาแล้วเนี่ยใครเสกวะ ไม่มีนะ
เปล่านะ ตีไม่ได้อ่ะ
หยิบขึ้นมาปาใส่เฮ้ย ทำไมมันเจ็บมังกรเจ็บเอา
ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด มันต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องถูกไหม
เอ้า คือเมื่อกี้ผมปาใส่มังกรแล้วมังกรกระเด็นกระเด็นไปเลยอะพี่
จริงด้วย
ไปเรียนไปไกลแค่ไหน
เอาบล็อกปลาใส่เอ็นคิสตัลเอาบล็อกปลาใส่เอ็นคิสตัล
ใช่
ใช่
เอาบล็อกตาใส่ดิจิตอลได้แต่ว่า Ender Dragon มันไปไหนแล้วไปในก้อน
ผมว่าชัดเจนเลยพี่คือเมื่อกี้ตอนที่ผมปาใส่มังกรอะพี่มังกรมันกระเด็นเว้ยกระเด็นแบบกระเด็นไปไกลมากเลยเว้ยผมเดาว่ามันกำลังบินกลับมาหาเราอยู่
นี่
นี่
อ่ะจริงด้วยจริงด้วยใช่มังกรกลับมาแล้ว
บินไปใต้ดิน
น่ะพี่ลองปาที่ใส่มันดูมันจะกระเด็นหนีไปเลย
ปิ้ว
เอ้าเอ้าจมดินหายไปแล้ว
มันดำดินว่ะ
เอ้า บอเสถียร
แต่ดำลงมาแล้วก็บ่เห็นนะ
ผมนึกว่ามันสุ่มบล็อกอย่างเดียวมันไม่ได้สุ่มบล็อกเฉยๆนะพี่
มันอยู่ไหนวะ ทำไม
<laughs> มันสุ่มแบบเป็น water lock ก็มี <laughs>
เฮ้ย
อันนี้ ส่งพระเจริญ
Ender Dragon บินกลับมาแล้ว
ได้ยินเสียงอ่ะแต่มันไม่ เสียงอ่ะ
Ender Dragon มันดำดินอยู่ด้านล่างมันกำลังบินขึ้นมาที่บล็อกตรงกลาง
ใช่ชัดเจนเลยเดี๋ยวผม
นี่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 
จะลองปาใส่มันดูนะ อ้าว
ลองดูลองดู
หรือเฮ้ยปาทีนี้ไม่หลุด เฮ้ยเนี่ยกระเด็นกระเด็นอยู่กระเด็นอยู่
กระเด็นกระเด็น
เฮ้ยจริงด้วย
มันทำ damage ไม่ได้
อ้าวกระเด็นหายไปแล้วเดี๋ยว
ดำดินไปแล้วจ้ะ
เหมือนว่ามันมีแบบ knockback อ่ะ
อุ้ย obsidian ปาใส่ทีเดียวตายเลย Enderman อ่ะ
เฮ้ยถ้าลองปาใส่มังกร นี่ไงจริงด้วยมังกรกระเด็นไปนู่นแล้ว เมื่อกี้ปาแล้วกระเด็นไปด้วย
แต่มันไม่ตาย
แป๊บนึงนะฉะนั้นผมต้องทดลองอะไรสักอย่างนะพี่ผมขอโทษนะพี่
เฮ้อ เอื้อ
<laughs>
ใช่มันกว้างได้
อยากรู้ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น จบเกม แต่ เราปั๊มเรานี้ได้ปะเฮ้ย เกือบแล้วพี่ End crystal ปะ
อะไรวะ
อยากรู้มันเสกมังกรได้ไหม
น่าจะได้นะตามปกติเลย
โอเคงั้นเราจะไม่เสก
นี่เดี๋ยวพี่คว้าไข่ขึ้นมาได้ง่ายๆเลย <laughs> ไข่มังกรอยู่ในมือแบบ easy กดคลิกซ้ายทีเดียว มันไม่หนีไปไหนเว้ย ไอ้นี่เก็บสะสม Enderman ไอ้เหี้ยโคตรสูง
<laughs> โอ้ไม่ ไอคือมันไม่สามารถดึงบล็อกไอ End portal ได้อะ
อ่าฮะ
มันเป็นบล็อกที่ไม่สามารถทุบได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แต่คือปกติมันก็ทุบได้หมดไงพี่ไอโหมดนะ
ทุบเมื่อกี้
หรือเป็นอ๋อหรือเป็นเพราะมันไม่ drop หรือเปล่า
พี่ก็ทุบได้เมื่อกี้พี่ทุบได้นะ
อ๋อน่า เป็นเพราะมันดึงไม่ได้แบบทุบแล้วมันไอเนี่ยไม่ได้อะปาไม่ได้อะพี่มันหายไปเลย
เฮ้ยทุบวางได้ คลิกขวาก่อนยัง คลิกขวาก่อน คลิกขวา
อ้าวทีนี้ทุบไม่ได้เลยอีอย่างวะเนี่ย
มันทุบได้มันทุบได้แต่ว่าคือมึงทุบพอมึงทุบแล้วมันจะอยู่ในมือมึงแต่ว่าไออันเนี้ยมันไม่เห็นในมือถูกต้องว่าพอไม่เห็นในมือปุ๊บมึงก็นึกว่าเออมันไม่มีของในมือมึงก็เลยทุบต่อมึงก็เลยทุบต่อไม่ได้
อ๋อแต่ผมบั๊กนะ
สิ่งที่มึงต้องทำคือคลิกขวาทิ้ง เออ มันไม่เห็นอยู่แล้วมึงไม่ต้องเข้าออกแต่กูเข้า portal มาแล้ว
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ